กัมพูชายังโกหกรายวันใส่ร้ายไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดมีการกล่าวหาว่าไทยเราใช้อาวุธเคมี จึงทำให้กองบัญชาการกองทัพไทยออกมาประกาศตอบโต้เลยนะครับ ว่าเป็น fake news ครับ โฆษกของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาพลโทหญิงมาลีก็เป็น fake news เหมือนกัน รายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ครับ ขอเริ่มต้นจากเพจกองทัพบกทันกระแสก่อนนะครับ ที่มีการโพสต์บอกว่าไว้ใจไม่ได้เลยแม้ในวันเจรจา กัมพูชาปล่อยข่าวปลอม ยืนยันไทยไม่เคยใช้แก๊สพิษ ข่าวก็ปลอมโฆษกก็ปลอม เพราะว่าในวันนี้ตอนบ่ายสามโมงจะมีการหารือกันระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ถัดมาครับพาไปดูทางด้านของเพจกองบัญชาการกองทัพไทยกันบ้างครับ คาดหน้าพลโทหญิงมาลีตัวเบ้อเริ่มแบบนี้นะครับ ทางกองบัญชาการกองทัพไทยตอบโต้กัมพูชาโกหกรายวันลวงโลก หวังสร้างความชอบธรรมด้วยเล่ห์เพทุบาย โดยกองบัญชาการกองทัพไทยขอปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ต่อคำกล่าวอ้างของพลโทหญิงมาลีโสเจียตา โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาที่ระบุว่ากองทัพไทยได้ลุกล้ำดินแดนของกัมพูชา และใช้อาวุธเคมีในปฏิบัติการทางการทหาร ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลความจริง และเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายแรง ประเทศไทยไม่เคยมีนโยบายในการพัฒนาผลิตครอบครอง หรือใช้อาวุธเคมีในทุกกรณี โดยยึดมั่นในพันธกรณีตามอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามอาวุธเคมีนะครับ ชื่อย่อก็คือ ซี ดับเบิลยู ซี ครับ Chemical Weapons Convention อย่างเคร่งครัด อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หลักมนุษยธรรมสากล โดยให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ในทางกลับกัน โฆษกกลาโหมกัมพูชากลับใช้ข้อมูลข่าวสารปลอม disinformation เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตนเองในสายตาประชาคมโลก ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เพียงแต่ขาดความรับผิดชอบ แต่ยังถือเป็นการกระทำที่แฝงด้วยเล่ห์เพทุบาย บิดเบือนความจริง และเป็นภัยต่อสันติภาพในภูมิภาค กองทัพไทยมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ และความปลอดภัยของประชาชน ตามหลักการสากลและสิทธิตามกฎหมายระหว่างประเทศ การดำเนินการของฝ่ายไทยจึงเป็นการตอบสนองที่จำเป็น และยับยั้งภัยคุกคามจากฝ่ายกัมพูชา ซึ่งเป็นผู้เปิดฉากการยั่วยุ และการใช้กำลังก่อน ประเทศไทยจะไม่ยอมให้ความเท็จของฝ่ายใดมากลบเสียงของความจริง และดำเนินการชี้แจงต่อประชาคมระหว่างประเทศอย่างถึงที่สุด เพื่อให้เห็นถึงพฤติกรรมที่บิดเบือนเสื่อมเสีย และละเมิดหลักกฎหมายมนุษยธรรมของผู้นำกัมพูชา ซึ่งอาจเข้าข่ายอาชญากรรมสงครามอย่างชัดเจน ประเทศไทยขอเรียกร้องให้ประชาคมโลก ตระหนักถึงพฤติกรรมดังกล่าว และร่วมกันประณามการใช้ข้อมูลเท็จ เพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงในเวทีสากล ยังไม่หมดนะครับ คำโกหกของกัมพูชาไม่หมดแค่นี้ ยังมีอีกครับ